วันนี้พามาทำขนมหวานทานเล่นนะคะขนมลืมกลืนนะคะ ไปดูวัตถุดิบและวิธีทำได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวทำขนมหวานทานเล่นหรือว่าอาหารว่างนะคะขนมลืมกลืนนะคะอันนี้ก็จะเป็นถ้วยที่เราจะใส่ขนมนะคะ แป้งถั่วเขียวนะคะ แปดสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลนะคะ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ น้ำใส่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ ตีให้น้ำตาลกับแป้งละลายเข้ากันดีนะคะ น้ำตาลกับแป้งละลายเข้ากันดีแล้วก็มาแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ อันนี้เราจะใส่สีนะคะ เราก็ได้แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ อันนี้ติ๋มใส่น้ำใบเตยนะคะ หกสิบซีซีค่ะ ใครจะใส่สีผสมอาหารก็ได้นะคะ น้ำฮาปูวยสีม่วงนะคะ หนึ่งช้อนกลางค่ะ ต่อไปก็เอานำมาใส่กระทะนะคะ เคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งเราสุกดีนะคะ ถ้าแป้งสุกมันจะเปลี่ยนสีนะคะ สีมันจะใสขึ้นนะคะ เริ่มเข้มข้นแล้วค่ะ แป้งมันเริ่มใสมาแล้วนะคะ แป้งเราสุกได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปก็ไปใส่ถ้วยได้เลยค่ะ อันนี้ติ่มใส่ถุงแกงนะคะ แล้วก็ตัดตรงปลายมันนะคะ ใครมีโหหนีบจะใช้โหหนีบก็ได้นะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ เวลาจับจะล้วนนิดนึงนะคะ ติ่มจะไปหาถุงมือมาใส่กันนะคะ ข้างๆล้วนนิดนึงนะ เวลาเราจับจะล้วนนะคะ ใส่ถุงมือเอาค่ะ ใส่ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถ้วยมันจะมีหลายรูปแบบหลายยี่ห้อนะคะ เลือกเอาที่เราชอบได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำสีม่วงนะคะ ทำเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็แป้งสุกดีแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นกะทิด้านหน้านะคะ กะทิสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบ กรัมนะคะ ตีให้แป้งกับกะทิเข้ากันดีนะคะ แล้วก็เปิดไฟได้เลยค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ เคี่ยวให้มันเข้มข้นนะคะ ให้กะทิเราเข้มข้นมานะคะ เริ่มเข้มข้นแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็มาตักใส่บนขนมเราได้เลยนะคะ จะใช้โหนหนีบก็ได้ค่ะ อันนี้ติ๋มใช้ช้อนตักเอานะคะ ตักใส่ให้ครบทุกถ้วยเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มทำคลิปมาเรื่อยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วเรามาชิมรสกันดูนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ติ๋มจะแต่งหน้านะคะ อันนี้จะเป็นเมล็ดถั่วกะลาเปต้มนะคะ เราเอามาแต่งหน้าให้สวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปติ๋มจะมาชิมโลนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ทานให้โลนะคะ มันก็จะเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ รสชาติก็อร่อยดีนะคะ ลองไปทำทานกันดูได้เลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ วันนี้ติ๋มขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ